สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ วันนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีลงเตะกันทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันนะครับ ดังนั้นครับวันนี้ผมจะพาไปดูทั้ง ห้า คู่เลยครับ ว่าเราควรจะเชียร์ทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์ฟุตบอลแบบเร้าใจ at ยูฟ่า เก้าแปดหนึ่ง เอาละครับ เริ่มกันที่คู่แรกครับ เตะเร็วเลยครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็เป็นเกมที่กูดิสันปาร์คนะครับ เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับ ให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าไปได้เลยนะครับ ผลงานในเกมนัดล่าสุดเสมอแมนยูมา สองสอง นะครับ การได้นักเตะอย่างฟิลิเป้คูตินโยมาลูกาดีนมาทำให้ทีมดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลยนะครับ ดังนั้นบุกไปเยือนเอเวอร์ตันเกมนี้ที่เพิ่งปลดราฟาเบนิเตสไปก็เชื่อว่าต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งเลยครับให้กับทางบิ๊กดังในการสร้างทีมใหม่นะครับ ดังนั้นเกมนี้ผมเชื่อว่าทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเชื่อว่าลูกทีมของสตีเวนเจอราร์ดบุกมาน่าจะเก็บหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ดังนั้นคู่นี้เชียร์วิลล่าไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็เป็นเกมระหว่างแมนยูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมครับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนยูไปได้เลยนะครับโมเมนตัมของพวกเขาที่กำลังกลับมาแผนการเล่นใหม่ระบบ สี่ สาม สาม ก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับนักเตะอย่างบรูโน่ก็เริ่มที่จะกลับมาอันตรายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวหลักๆก็อยู่ครบนะครับโรนัลโดอีแลนกานะครับรวมถึงเมสันกรีนวูดทีมเยือนของพวกเขาในวันนี้นะครับก็เป็นทีมอย่างเวสต์แฮมครับเกมนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งพลิกล็อกนะครับแพ้กับลีดไปสองประตูต่อสามนะครับเวสต์แฮมฤดูกาลนี้นะครับในช่วงไหนที่เขาฟอร์มตกลงไปหรือฟอร์ม drop ลงไปมักจะเป็นการ drop แบบติดต่อกันนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่างแมนยูไปดีกว่านะครับโมเมนตัมที่กำลังกลับมาได้เล่นในบ้านด้วยเกมนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับเชียร์แมนยูไปได้เลยนะครับ คู่ที่สามในค่ำคืนวันนี้นะครับก็เป็นเกมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับสำหรับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างวูฟแฮมตันไปได้เลยครับผลงานช่วงหลังนะครับห้าเกมหลังสุดไม่แพ้กับใครนะครับและก็ชนะคู่แข่งนี้ไปถึงสี่เกมด้วยกันส่วนอีกเกมหนึ่งเสมอตัวหลักในวันนี้นะครับจะขาดไปเพียงแค่วางฮีชานเท่านั้นแหละครับส่วนคนอื่นๆจะนำทัพโดยนักเตะอย่างราอูคิมิเนสครับอาดามาตาเร่และก็ดานิเอลโพเดนจะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเบรนท์ฟอร์ดผลงานช่วงหลังครับสามเกมที่ผ่านมาโดนคู่แข่งนี้ยิงไปถึงสิบลูกด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าเกมรับกำลังมีปัญหาในขณะนี้นะครับเชื่อว่าวูฟเกมนี้น่าจะบุกไปเก็บหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยและสามารถลุ้นถึงหน้าชนะได้นะครับ คู่ที่สี่ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็เป็นเกมระหว่างลีดกับทางนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้ให้เลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดไปได้เลยครับลีดยูไนเต็ดครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับโดยเฉพาะการเล่นเกมในลีกชนะมาติดต่อกันสองนัดนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะเวสต์แฮมสามต่อสองนะครับก็เชื่อว่าลีดตอนนี้นะครับน่าจะได้ความมั่นใจกลับมาพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องการสามแต้มในเกมนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำแต้มในการหนีโซนสีแดงไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นได้นะครับส่วนทางทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับผลงานก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับหกเกมหลังสุดยังไม่ชนะใคร และสถิติในการออกไปเยือนในฤดูกาลนี้นะครับปรากฏว่าพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับลีดเล่นในบ้านเชื่อพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วสามารถลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้ครับเลือกเชียร์ลีดยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมระหว่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้จะเปิดเซนต์แมรี่ต้อนรับการมาเยือนทีมจ่าฝูงอย่างแมนซิตี้นะครับสำหรับทีมอย่างแมนซิตี้นะครับเกมนี้เลือกเชียร์พวกเขาไปได้เลยนะครับเพราะว่าสถิติก่อนหน้านี้ในการลงเล่นเกมลีกสิบสองเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะรวดเก็บสามสิบหกแต้มเต็มนะครับลองคิดดูนะครับขนาดทีมอย่างเชลซีในเกมนัดที่แล้วยังไม่สามารถหยุดแมนซิตี้ได้เกมนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันผมก็เชื่อว่าพวกเขาก็ไม่น่าจะหยุดความร้อนแรงของซิตี้ได้นะครับจริงอยู่ครับเซาท์แฮมป์ตันผลงานในบ้านที่เซนต์แมรี่เจ็ดเกมหลังสุดจะไม่แพ้เลยนะครับแต่เกมนี้ผู้มาเยือนเป็นทีมอย่างแมนซิตี้ผมก็เชื่อว่าน่าจะถึงเวลาสักทีหนึ่งครับที่ทางเซาท์แฮมป์ตันเล่นในบ้านก็น่าจะแพ้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ซิตี้ด้วยมาตรฐานที่สูงณขณะนี้นะครับน่าจะบุกไปชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้ครับเลือกเชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามครับช่อง YouTube โฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ